สวัสดีครับ ผมนายวชิระยอดบัว เรียนสาขาวิชาสังคมศึกษา
และดิฉัน นางสาวจุฑามณีประสงค์ธรรม ดาวสาขาวิชาสังคมศึกษา
คณะครุศาสตร์ นับเป็นคณะที่เก่าแก่ที่สุดในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ซึ่งมีการเปิดการเรียนการสอนเป็นระยะเวลากว่า เก้าสิบหก ปี
มหาวิทยาลัยของเราจะแบ่งการสอนออกเป็นสองแห่ง ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และศูนย์การศึกษาย่านมัสซี
สำหรับอาคารของคณะครุศาสตร์ของเรา คืออาคารหมายเลขเก้า เป็นสีฟ้าขาว ซึ่งเป็นสีประจำคณะของเรานั่นเอง พระประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ของเราคือ พระพุทธสัพพัญญู บรมครูประชานาถ สังฆราชอุทิศ ประดิษฐาน ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ และพระพุทธสัพพัญญู บรมครูประชานาถ สังฆราชอุทิศ องค์จำลอง ประดิษฐาน ณ ศูนย์การศึกษาย่านมัสซี อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
คณะครุศาสตร์ มีการเปิดภาคเรียนการสอนทั้งหมด แปด สาขาวิชา ดังนี้ หนึ่ง สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย สอง สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาม สาขาวิชาเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สี่ สาขาวิชาพลศึกษา ห้า สาขาวิชาภาษาไทย หก สาขาวิชาภาษาอังกฤษ เจ็ด สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ แปด สาขาวิชาสังคมศึกษา และในปีนี้เราได้เปิดหลักสูตรเพิ่มเติมอีกสองสาขาวิชา ได้แก่ หนึ่ง สาขาวิชาดนตรี และ สอง สาขาวิชาฟิสิกส์
และกิจกรรมต่างๆของทางคณะครุศาสตร์ ได้แก่ กิจกรรมรับน้องเข้าหอพัก การปฐมนิเทศ กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญ เพื่อเป็นการรับขวัญและความเป็นสิริมงคล ทั้งยังสร้างแรงบันดาลใจในการศึกษาเล่าเรียน สร้างขวัญกำลังใจ ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์ไมตรีต่อเพื่อนใหม่
การแต่งกาย เครื่องแบบนักศึกษา ชั้นปีที่หนึ่ง นักศึกษาหญิง เสื้อเชิ้ตสีขาว กระโปรงสีดำแบบเรียบสุภาพ ความยาวระดับเข่า รองเท้าคัชชูหนังสีขาว รองเท้าผ้าใบสีขาว ถุงเท้าสีขาว นักศึกษาชาย เสื้อเชิ้ตสีขาว กางเกงขายาวสีดำแบบเรียบสุภาพ รองเท้าหนังสีดำ รองเท้าผ้าใบสีดำ ถุงเท้าสีดำ เทียบโอน นักศึกษาหญิง รองเท้าคัชชูสีดำ ทั้งนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิง ผมสีดำหรือสีธรรมชาติ ทรงสุภาพเรียบร้อย
คณะครุศาสตร์ของเราเมื่อจบการศึกษาก็จะไปเป็นครู แต่นอกจากการประกอบอาชีพครูแล้ว ยังสามารถประกอบอาชีพอื่นๆได้อีกมากมาย เช่น จบจากสาขาวิชาภาษาไทย สามารถเป็นได้ทั้งผู้ประกาศข่าว พิธีกรรายการ ศิลปินตลก ทำงานด้านเอกสารต่างๆ สาขาวิชาสังคมศึกษา ก็ยังสามารถเป็นพิธีกร ผู้ประกาศข่าว ทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาสังคม สาขาวิชาภาษาอังกฤษ สามารถเป็นผู้นำเที่ยว ล่าม และสามารถแปลภาษาทางโทรทัศน์ได้
Wave Beats Music.
วันนี้พวกเราสองคนขอจบการแนะนำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ